หนูทำกันบ้านตรงนี้มาแล้วหนู เออเออ
เป็ดลงว่ายน้ำนะคะ เป็ดหัวเขียว
หมูกระทะปะปูหมูกระทะปะปูหมูกระทะปะปูหมูกระทะปะปะ
จะไปไหนคะ
ปูเปรี้ยวปลาร้า
ฮะ
แบบอันนี้ให้แค่แค่
อ่าใส่ไว้เดี๋ยวมันจะหาย จะไปไหนกันคะบอกพี่ๆซิสวัสดีค่ะก่อนเร็ว ยังไม่สวัสดีค่ะเลย วันนี้แม่ถ่ายวิดีโออยู่นะเนี่ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะไปไหนกันคะบอกซิ
หนูจะไปเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ
<laughs> จะไปข้างล่าง
โมกล่า
จะลงไปเล่นข้างล่างค่ะ แม่กำลังจะทำกับข้าว
เออ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วแม่เรียกนะ
อือฮึ
ไป อากาศเย็นด้วยเซรีน่าใส่หมวกด้วยนะลูก โอเค
บ้าน
หืมอะไรลูก
หนูทำกันบ้านตรงนี้มาแล้วหนู
หนูมาเล่นเหรอคะ
เออตรงนี้หนูด้วย
ตรงไหนคะ
คุณเออ โอ้
โอ้ย อันนั้นตัวอะไรคะ
หมา ว้าวว้าว
นะคะ
Und keine Nase angemalt.
อืม
<laughs> Nase.
จมูกแล้วลูกว่าทำจมูกสีอะไรคะ
Orange.
ระบายให้เสร็จนะ
Aber Hund ist noch nicht fertig.
อือฮึยังไม่เสร็จค่ะ
Das ist fast fertig.
อืม
Da muss ich noch ganz überall machen.
อือฮึ สวยไหมคะ
Mhm.
เก่งมากเลย ไหนดูคนระบายสีนะสวยไหม สวยไหมคะ
อันนี้
ไอ้นั่นเหรอคะ
ไม่อันนี้
ไหนหนูระบายตรงไหนไหนชี้ให้ดูค่ะ สวยไหมคะ
ค่ะ
ถามที่สวยไหมคะ
สวยค่ะ
เสร็จแล้วได้กินผลไม้ได้ คนทำงานเสร็จแล้วน่ะ
อ่า
อือหือ อือหือ อร่อยไหมล่ะไหนดู
Lecker, lecker.
<laughs> อร่อยมาก อร่อยมากอะ
Apfel.
ไหนอ๋อมีอาเฟมีบานาน่ามีเบียร์เนี่ยมี
Das ist gerade zu viel.
Nein, ist nicht zu viel. Trink mal davon.
ไหนดูคน
Guck mal, ich habe einen Hocker.
ดูปากคนนะปากคนเลอะนะ เอาดื่มนมแล้วดื่มนมโชว์แล้ว ดื่มนมโชว์สิเออเหอะ คนบ้ายอ โอ้โห อร่อยไหมอร่อยไหม
ค่ะ
อร่อยค่ะ เติมพลังก่อนออกไปเดิน ข้างนอก
หนูเอาสเก็ตบอร์ดไปด้วยค่ะ
หืม
หนูเอาคนละด้วยหนูเอาคนละด้วยหนูเอาคนละ
คนนั้นล่ะ อ่ะดื่มเติมพลัง เติมพลังคนละแก้วเร็วๆจะได้ออกไปข้างนอก
แม่จ๋าชอบอันนี้ไหมคะ
อือฮึอันนี้แหละของแม่ใครให้เอาออกมากินนะ
หนูกินอันนี้อยู่
โอเคอันนี้ของแม่เอาไปเก็บใส่ตู้เย็นนี่ของน้องแก้มกินอันนี้กับป๊าป๊า
โอเค หนูชอบอันนี้อันนี้หนูไม่ค่อยชอบค่ะ
นั่น เดี๋ยวแม่ไปซื้อใหม่พรุ่งนี้
Ich sehe, und du hast doch noch. Schau. Warte.
มีการมาชอบของแม่ มีคนแย่งกินแล้วเดี๋ยวต้องไปซื้อมาใหม่
Genug.
Nom, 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 nom,
เร็วเร็วเร็ว
Selika, stell das
กินนมโชว์พี่
nom.
auch mal schnell hin.
โชว์พี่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 ๆคะกินนมไหมคะถามสิ
Ich mag die, wo Mama
Rein.
โอ้
mag.
Ja?
บ้ายอไว้เฮ้ย
Selina mag die, mag die, wo du magst.
Nami, nami, nami.
เออยัมมียัมมี
Yummy, yummy. <laughs>
อ่ะกินหมดหรือยังโอ้พี่พี่รออยู่หมดหรือยังเนี่ย
Ich mach
กินหมดหรือยังเนี่ย
jetzt einfach die
Ich gucke kurz.
ganzen Schoko hier.
ไปเร็ว
Ich will nur was gucken.
แก้มหมดไหม
Ja.
ไปหมดเราจะได้ไปใส่เสื้อใส่รองเท้า
Ah, schau mal, da hat Clementa geschrieben.
แล้วสมุดพี่แก้มอย่าไป
Wer und wer hat denn Tasse gemalt?
Das ist keine Tasche.
อืม
Ich meine Tasse.
Und da ist ein Ka keine Tasse, ist ein, ein Kopf. Schau, das sind die Haare. Und das ist das Kinn. Hier.
Mhm. Und keine Halskette.
Und keine Halskette und keine Augen und Nase und Mund. Das fehlt noch.
แก้มหมดยังไปเอาแก้วไปเก็บแล้วก็ไปหาเสื้อใส่แล้ว
Ich nehme mein, mein das, das ist hier Auge und noch ein Auge und noch, noch Auge, Auge, Halskette und
Mhm.
noch, noch Keinen.
Und da ist ein Mund, schau.
ไปเถอะไปแก้มเราไปใส่รองเท้าดีกว่าปะ
Und keine, kein Prinzessin-T-Shirt.
อืมขี้โม้อยู่นั่นแหละ
Und kein Arm.
Ja.
เบรกทำไมล่ะ เบรกทำไมคะไปต่อโน่นไปถึงโน่นแล้วก็กลับมาคืน ไปถึงฝั่งโน้นไป
ตรงนู้นเหรอคะ
ค่ะ เอ้ยได้รอบเดียวเลยมาแล้ว มาทางนี้มาทางนี้จะไปไหนนั่น ผิดทางแล้ว ผิดทางนี่มาทางนี้ อ่ะนี่มาทางนี้หรอ เซรีนะนี่
Ich hab das recht. Ja, wie eine Schlange.
Stop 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 เบรกตรงไหนเบรกตรงไหน ว้าย
Hab dich.
โอ้ย อุ้ยน่ะหลอนรถมาเองแล้ว ใครชนะ อุ้ย
Ohne mit dem Roller.
ว้าว
Mit Roller, bist du schneller?
Hä? Ich auch fahren.
มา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  เขาปั่นจักรยานผ่านไปเมื่อกี้มีการ ขับจักรยานขึ้นมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย โอ้ อย่าลงน้ำนะ ไปเดินไปฝั่งนู้นนะ
Das ist Schmack.
อืมตรงนี้มันเลอะเลยมา
Ja.
มานี่มาเซนะ เอ๊ะ อืม
Auf mich warten.
Warte, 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 warte.
Warten.
Warten.
Soll ich auch warten?
Nein.
มาแล้ว
So, jetzt darf ihr rutschen.
เอาปะ
Jetzt geht's. Fertig. Los! Das ist so eine Höhle.
Ja.
Magst du?
Toll. Nochmal.
Ich auch nicht. Du sollst so sitzen wie wir.
Oh.
Man sitzt nicht so, wie du vorher gesessen bist. So, jetzt unten bleiben. Du sollst unten bleiben und dann wieder irgendwann wieder hoch.
Ja?
Mhm. Äh, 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 äh. Ich mache die Augen zu. Äh, unten bleiben und irgendwann wieder hoch. Aber irgendwann wieder
<laughs>
und äh, äh. So wie gestern.
อืม อาโยกแรงๆ จะลงแล้วเหรอคะ
Mhm.
เอาลงมา
Mhm. Hier lang.
ลงได้ไหมเอ้าเอ้า โอ้โห โอ้ เก่งจังเลย
Ich will noch nicht gehen. Ganz gut festhalten. Selina, Papa, Selina hält ganz gut fest. Sie hält gerade ganz gut fest, weil sie noch mehr will. Juhu!
ค่ำแล้วพา
Das Jochen, das nee, aber
เด็กๆกลับบ้านค่ะทุกคน
da vorne gespielt.
เนี่ยค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ
Ja. Schau, unser Haus ist da drüben. Ah, schau mal, das ist ein Schwarz.
โอ้ มีตัวอะไรนี่เป็ด เซลีน่าดูเนี่ย
Du siehst das schon bei den Enten. Und die Haut ist schon ab, schau.
เป็ดลงว่ายน้ำแล้วค่ะ เป็ดหัวเขียว นี่เซน่ามาดูแล้ว
Der grüne Kopf.
เนี่ย อืม ไปแล้วนุ่น เป็ดว่ายน้ำ
Aber, die, aber was ist das jetzt?
Nichts da ist
ฮะ
nicht stabil genug, der kippt.
Ja, aber dann kippt er und dann mache ich wieder, gehe ich wieder nach hinten und dann.
Ja. Ja.
ไปละ
Was ist das für ein Spielplatz? Ja? Nein, das ist für Hunde.
เซน่าจะไปเล่นสนามเหรอ
Da ein Hundespielplatz.
อันนั้นเป็นของ <laughs> สนามหมา สนามเด็กเล่นแต่เป็นของหมาค่ะท่านผู้ชม เอาไว้ฝึกสุนัขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้นะป๊าป๊าเพื่อหุ่น
Für Hunde, ja.
อ๋อ เป็นสนามหมา <laughs> เนี่ยค่ะ ส่วนของเด็กอยู่ข้างหลัง เซน่าบอกอยากแวะเล่น
Ganz schnell, dann kommt Licht, hat Mama gesagt. ของหนูก็มีไฟค่ะ
แล้วเพลงอะไรที่แต่งไปล่ะ ฮะ
Ich bin Baby und heiße und ich male gern und nähe gern.
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.